เส้นแก้วกรุบกรอบแถมไม่ทำให้อ้วนด้วยนะครับ วันนี้เชฟหยิบมาทำเป็นยำกุ้งเส้นแก้วแซ่บแซ่บแซ่บเวอร์เบอร์ตองกันไปเลยครับ เริ่มกันเลยครับนำเส้นแก้วหนึ่งร้อยกรัมนะครับนำมาลวกน้ำไปก่อนเลยครับ ลวกแป๊บเดียวก็พอนะครับ เห็ดชิมิจิอีกหนึ่งร้อยกรัมนะครับนำไปลวกต่อเลยครับ
หายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
กุ้งทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนำมาลวกต่อเลยครับ เชฟใช้อยู่ประมาณ แปดถึงสิบ ตัวครับกำลังดีครับ พักไว้ก่อนเลยครับ มาตั้งกระทะใหม่ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ ผงปรุงรสลงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ จะได้มีรสชาติหน่อย แล้วก็ตามด้วยหมูสับลงไปอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ อ่ะ เราจะลวนหมูสับให้สุกก่อนเลยนะครับ
ไม่มีใครผ่าน ไม่ว่าจะแกงเขียวหวานหรือผัดไทย
ลวนหมูสับแล้วก็ให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกอย่างนี้แหละครับ ความหวานของหมูจะไปอยู่ที่น้ำเนี่ยแหละครับ ส่วนสำคัญเลยอ่ะ แล้วเราก็เอามาประกอบร่างได้เลยครับ เทหมูสับที่ลวนแล้วลงไปเลยครับ
หัวใจของเชฟจริง
น้ำปลาอีกสามช้อนโต๊ะครับ น้ำกระเทียมดองอีกสองช้อนโต๊ะครับ
ๆจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
น้ำตาลเคี่ยวอีกสามช้อนโต๊ะครับ
โบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
พริกจินดาอีกประมาณสิบเม็ดนะครับ หรือตามชอบได้เลยนะ น้ำมะนาวอีกสามช้อนโต๊ะครับ
ไม่ต้องพึ่งรู้
คลุกส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ตอนนี้
รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยทุกจาน
ใส่เส้นแก้วลงไปเลยครับ
รับรองไม่มีใครผ่าน
ตามด้วยกุ้งที่ลวกไว้ครับ
หวานหรือผัดไทย เชฟจอมหอมครัว
แล้วก็เห็ดชิมิจิครับ
นาน
มะเขือเทศหั่นอีกประมาณหนึ่งลูกครับ
รับรองไม่มีวันลืม
ใส่ตามด้วยตั้งโอหรือขึ้นช่ายก็ได้นะครับ เห็นหลายๆคนมา บอกว่าเชฟพูดผิดพูดถูก ตั้งโอก็ได้ ขึ้นช่ายก็ได้ครับ ชัดๆเลยนะครับ ลองชิมดูนะครับ ชอบรสไหนเพิ่มเติมกันได้ตามใจชอบเลยนะครับ ใครอยากใส่ผงชูรสก็ใส่กันได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแขกซอยครับ หรือหอมแดงก็ได้นะครับ คลุกเคล้าอีกสักเล็กน้อยก็ได้ที่แล้วครับ
สอนทำอาหารไทย
ในส่วนของเส้นแก้วเองเนี่ยก็มีคนทักมาถามนะครับว่าซื้อกันที่ไหน เชฟเองเนี่ยซื้อจากตลาดสดแถวบ้านเนี่ยแหละครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะครับ ก็ไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าได้เลยนะครับ มีขายทั่วไปครับ ไม่ได้หายากอะไรนะครับ เส้นแก้วเองจะมีโปรตีนสูงนะครับ แล้วก็กากใยอาหารสูงนะครับ กินได้ไม่อ้วนครับ